ครับสวัสดีครับเพื่อนๆอันนี้ไฟสามเฟสนะครับอันก็จะมีสี่เส้นนะครับ อันนี้ก็จะถ้าเกิดเอาไขควงเช็คไฟก็จะมีไฟมาสามเส้นอีกเส้นหนึ่งเป็น neutral นะครับที่ลงดินนะครับ neutral neutral ก็จะไปสองร้อยยี่สิบโวลต์ไม่ว่าจะเอา neutral ไปอยู่กับเฟสสามเฟสสองเฟสหนึ่งก็จะเป็นสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับ เวลาเราใช้ในบ้านเนี่ยเราก็ balance เฟสคือ วิธีการถ้าเกิด ติดไฟในบ้านนะดวงที่หนึ่งใช้เฟสหนึ่งดวงที่สองใช้เฟสสองดวงที่สามใช้เฟสสาม run กันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยแต่ละสายละสาย เอ่อเพื่อจะ balance เฟสมัน เพื่อให้ให้มันกินไฟแต่ละเฟสเนี่ยใกล้เคียงกัน นะครับ ตอนนี้หลายๆคนก็เอาสาย neutral ไว้ข้างบนก็ได้นะครับ ผมเลือกเอาไว้ข้างบนแต่ในลายนี้มันอยู่ข้างล่างนะครับมันจะมีสี่เส้นผมเอา neutral ไว้ข้างบนแล้วกัน นะครับ หรือว่าเพื่อนๆจะไว้ข้างล่างก็ได้นะครับ อันนี้ให้ให้ดูนะแล้วผมก็กำลังทำอยู่นะครับขึ้นปีนเสาไฟฟ้าเดี๋ยวผมจะเอารูป มาให้ดูครับ อันนี้นะครับก็รูปแบบว่าดึงไฟไปใช้ในบ้านนะครับก็จะจำออกมาแบบนี้เนี่ยที่ผมปีนขึ้นบนบนเสาแล้วก็จำเนี่ยครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผม ให้ดูภาพที่ผมทำนะครับก็จะจำสายไฟจากสามเฟสลงเข้าไปใช้ในบ้านนะครับ สำหรับเครื่องจักรที่ต้องการแรงม้าแรงบิดสูงที่ต้องการใช้สามเฟสนะครับเราก็จะป้อนเข้าไป ส่วนไฟบ้านก็ใช้ single phase นะครับก็ match ว่าเราจะใช้ดวงไหนใช้อะไรก็ balance เฟสมันให้ ให้ให้มัน กินกระแสไฟใกล้เคียงกัน พูดถึงไฟสามเฟสนะครับเราต้องเข้าใจ generator ก่อนเครื่องปั่นไฟหรือกระแสไฟมาเนี้ยก็จะมีขั้วเหนือขั้วใต้นะครับ สนามแม่เหล็กก็จะมีขั้วเหนือขั้วใต้นะครับ มันก็จะถูกแบ่งภาคเป็นอันนี้ เป็นหนึ่ง pole สอง pole สาม pole นะครับอันนี้ ดูแถบสีนะครับแถบสีสมมุติว่า มันจะฝั่งตรงข้ามกันนะครับ อันนี้ เหนืออันนี้ก็เป็นใต้มันก็จะมาผ่านถ้าเกิดเป็นดูดกระดันนะครับสมมติว่าวนมานี้ถ้าเกิดเราลายนี้ เฟสหนึ่งเนี่ยก็ดูดมันก็ดึงลงมาอย่างเงี้ยแล้วก็ดันมันก็ดึงขึ้นไปอย่างเงี้ย เป็น curve เงี้ยถ้าเกิด เป็นไฟบ้านก็ประเทศไทยใช้ ห้าสิบถึงหกสิบ เฮิร์ตซ์ก็คือ ห้าสิบถึงหกสิบ ครั้ง ต่อนาทีไอ้ต่อ ต่อวินาทีนะครับเฮิร์ตซ์นะครับ ส่วน แล้วแต่รอบนะครับ รอบเนี่ยจะทำให้ได้ถึง ห้าสิบถึงหกสิบ เฮิร์ตซ์เนี่ย ก็อยู่ที่เครื่องยนต์บางบางที่ รอบเครื่องยนต์ต่ำก็จะมี พันพันจำนวนขดลวดนี่มากขึ้นคือจำนวนการตัดตอนหนึ่งรอบก็ตัดได้หลายครั้งก็ลบต่ำลงนะครับถ้าเกิด รอบสูงก็จะประมาณ สามโปนนะครับ อันนี้ก็ อันนี้หก ก็คือฝั่งตรงข้ามแต่มีแบบมีสามโปนก็มีนะครับ แล้วก็สาย common กันก็คือสาย ground neutral นะครับ neutral เนี่ย ปนที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่เนี่ยก็ common กันก็กลายเป็น neutral ถ้าเกิดเราเอาสัญญาณ neutral มาก็กลายเป็นสองร้อยยี่สิบนะครับ ดึงมาไม่ว่าเฟสหนึ่งเฟสสองเฟสสามดึงมาแต่ละเฟสมา common กับกับ neutral เนี่ยก็จะเป็นสองร้อยยี่สิบ ถ้าเกิดสามเฟสก็เป็นสามร้อยแปดสิบถ้าเกิดเราเราเอาสามเฟสไปใช้นะครับ เอ่อมันก็ใช้แรงม้าแรงบิดสูงสำหรับมอเตอร์ครับสำหรับโรงงานที่เขาเรียกไฟโรงงานโรงงานส่วนมากต้องใช้มอเตอร์ใช้แรงม้าแรงบิดสูงใช้กระแสไฟเยอะก็เลยใช้สามเฟสถ้าเกิดทำบ้านนะบ้านก็ใช้ single phase นะครับ single phase คือสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับบางคนชาวบ้านก็เรียกว่าไฟบ้านบางทีก็เรียกไฟโรงงานอะไรเงี้ยนะครับ แต่นี่ผมก็มีเครื่องจักรสามเฟสผมก็เลยเดินไฟสามเฟสเข้าบ้านนะครับเดี๋ยวผมให้ดูตัวอย่างครับ
ครับอันนี้กำลังต่อไฟสามเฟสอยู่นะครับไฟสามเฟส เราก็ใช้ C clamp นะครับตรงนี้บอกมาละ C ตัว clamp รัดมันนะครับเป็นไฟสามเฟสนะครับ เส้นบนผมเป็น neutral นะครับแล้วก็เฟสหนึ่งเฟสสองเฟสสามนะครับ เราก็ใช้หลังมือแตะก่อนก็ได้ครับ ผมกำลังทำให้ดูนะครับ อันนี้ ผมก็ยืนเบลล็อกขาล็อกเอวอยู่ โอเคนะครับ
ชูนิ้วด้วย
ชูนิ้วแล้วใช่ไหม
ชูนิ้วด้วย
ไฟสามเฟสนะปกติจะมีสี่เส้นนะครับเส้นบนเป็น neutral นะครับ แล้วก็เหลืออีกสามเส้นก็เขาจะเรียกว่าลายหนึ่งลายสองลายสามนะครับ เราก็ดำเนินการตาม